วันนี้พามาชมโครงการใหม่พิกัดท่ารั้วสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดค่ะ กับบ้านที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ บนพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะ พอเปิดบ้านเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นกับพื้นที่ของโรงจอดรถแบบนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ถึงสองคันด้วยกัน ที่สำคัญโครงการให้การปูพื้นโรงจอดรถมาโดยการใช้คอนกรีตสแตมป์หรือคอนกรีตพิมพ์ลาย ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้เลยค่ะสำหรับโรงจอดรถทั้งหมดนี้นะคะ ทางโครงการได้ทำมาในรูปแบบกับโครงสร้างของตัวบ้านเลยค่ะ แน่นอนค่ะ จะได้ทั้งความสวยงาม และความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ สำหรับการตกแต่งของโครงการนะคะ ได้ใส่หินกาบสีดำให้ความรู้สึกเรียบหรูดูดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในบ้านกันนะคะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเห็นกับห้องโถงที่กว้าง โล่ง โปร่งสบายค่ะ สามารถวางโซฟา ทีวีสำหรับเวลาพักผ่อนของสมาชิกในครอบครัวได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ จุดเด่นของโครงการนี้ก็คือความสูง ของฝ้าเพดานค่ะ เพดานเขาให้มาถึง สาม เมตรด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยฝ้าหลุม รวมทั้งไฟสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนข้างหลังนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่หรือห้องนอน Master Bedroom ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่มีความกว้าง สามารถใส่เตียงนอนได้ถึง หก ฟุตด้วยกันเลยค่ะ และที่สำคัญเขาจะตกแต่งด้วยฝ้าหลุมที่มีให้ความรู้สึกคลาสสิกนะคะ สวยงาม และที่สำคัญมีหน้าต่างสองบาน เพียงพอต่อการรับแสง ทำให้ห้องนี้มีความสว่าง โปร่ง โล่งสบายมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญห้องนอน Master Bedroom จะมีห้องน้ำนะคะ ที่มี rain shower มีกระจกบานใหญ่ และสุขภัณฑ์จาก American Standard ค่ะ พอออกจากห้องนอนใหญ่ไปแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของบ้านค่ะ ซึ่งห้องน้ำส่วนกลางของบ้านนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยกระเบื้องสีขาวสลับดำ แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนสุขภัณฑ์ก็จะเป็น American Standard เหมือนกันนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นประตู ของห้องนอนที่สอง และห้องนอนที่สามนะคะ ซึ่งห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามก็จะสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์ตู้เตียงที่มีขนาดได้ถึง ห้า ฟุตด้วยกันค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าห้องครัวและต่อจากห้องโถง มีความกว้างสามารถวางโต๊ะสำหรับทานข้าว หรือทำเป็นโซนอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ส่วนห้องครัวก็จะมีประตูสำหรับกันกลิ่นให้เรียบร้อยนะคะ พอเปิดเข้ามาในห้องครัวแล้ว ก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ที่ตกแต่งด้วยกระเบื้องสีดำค่ะ มีตู้สำหรับเก็บของใต้เคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยแล้ว มีซิงค์ล้างจานนะคะ รวมถึงเตาแก๊สและฮูดดูดควันให้ฟรีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังบ้านกันนะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณโซนหลังบ้านค่ะ ทางโครงการได้ปูหญ้าไว้ให้รอบบ้านแล้วนะคะ และที่สำคัญตรงนี้ก็จะมีถังเก็บน้ำมีขนาด หนึ่งพัน ลิตร และปั๊มน้ำแถมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณรอบๆบ้านทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะมีรั้วที่สูงให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับความคุ้มค่าหลังนี้สวยถูกใจไหมคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากชมบ้าน สามารถนัดชมบ้านกับเราได้ทุกวัน ถ้าไม่อยากพลาดบ้านใหม่ทำเลดี ราคาดีๆ สามารถกดไลค์ กดติดตามให้กับเพจที่ขึ้นด้านล่างนี้ด้วยนะคะ